พูดถึงบรรยากาศความรู้สึกหน่อยครับมาร่วมงานมายาอินดี้อวอร์ดวันนี้ครับเป็นไงบ้างเอ่ย
ค่ะวันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าดีใจที่ได้เอ่อมีการจัดงานมายาอวอร์ดขึ้นในปีนี้นะคะ เพราะว่าหลังจากโควิดแล้วทุกคนก็ตั้งตาแล้วก็รอคอยวันนี้กันนะคะ วันนี้ก็เราก็มาแสดงความยินดีนะคะกับทุกคนที่เอ่อได้รับชื่อเข้าชิงนะคะ แล้วก็ผู้ที่ได้รับรางวัล
อ่ะอ่ะผลงานของพี่ปลาครับตอนนี้มีอะไรอยู่บ้างครับ
ค่ะผลงานตอนนี้นะคะเอ่อปลาก็เอ่อกำลังจะออกซิงเกิลใหม่นะคะ ชื่อเอ่อ You Melt My Heart นะคะ ซึ่งเป็นเพลงสากลนะคะ อีกเพลงหนึ่งที่จะเป็นเพลงเอ่อเกี่ยวกับความรักว่าเรากำลังหลงหลงรักใครคนหนึ่ง
เห็นว่าเพลงนี้แบบตั้งใจทุ่มทำเต็มที่เลย
ค่ะ เพลงนี้ก็ตั้งใจทำเพราะว่าตอนนี้ก็อ่ากำลัง in love อยู่นะคะ ก็เลยต้องทำเพลงเกี่ยวกับความรัก
คือแบบทุ่มไม่อั้นเลยเสียเสียหน้าเสียเสียหน้าไม่ว่าแต่ว่าคุณภาพต้องดีเยี่ยม
ใช่ค่ะ ก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็อ่าปลาเองก็อยากจะสนับสนุนนะคะ ให้คนรักกันเยอะๆนะคะ
เออ plan เทิร์นอะไรจะแค่หรือดิวยังไงความคาดหวังของเราครับสำหรับเพลงนี้
ค่ะสำหรับซิงเกิลนี้นะคะก็จะเป็นซิงเกิลที่เอ่อเป็นเพลงสากลนะคะ แต่ว่าเป็นโปรดิวเซอร์ไทย เพราะว่าเพลงสากลเพลงอื่นที่เคยออกมาเนี่ยจะเป็นโปรดิวเซอร์ต่างชาติ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยด้วยความที่ติดโควิดอยู่เมืองไทยมานาน ก็อยากใช้โปรดิวเซอร์ไทยคือคุณปอสิทธิ์นะคะ ซึ่งแต่งเพลงให้ปลามาสองเพลงแล้วนะคะ
plan ที่จริงต้องการเราจะตั้งเป้าไว้ไปถึงไหนอะไรยังไงไหมพี่ปาสำหรับซิงเกิลนี้
ค่ะแต่ว่าเพลงนี้เนี่ยตั้งเป้าไว้ว่าเป็นเพลงอ่าสากล แต่ว่าเป็นโปรดิวเซอร์ไทย แต่ก็อยากให้โปรโมท go inter นะคะ เหมือนที่ปลาทำมาตลอด
เห็นว่าตอนนี้มุ่งแต่แต่งงานอย่างเดียวด้วยไหมพี่ปาพูดถึงหัวใจสถานะของเราสถานะหัวใจหน่อยครับเป็นตอนนี้ไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ ตอนนี้ก็อ่าอ่าเมื่อกี้ถามว่าอะไรอีกทีนะ
สถานะหัวใจ
ชนะหัวใจ อ๋อ ใช่ใช่ใช่เพลงนี้นะคะก็ที่แต่งเพลงนี้ด้วยก็เพราะว่าตอนนี้กำลังน่ามีความรักนะคะ ถ้าไม่มีก็แปลกใช่ไหม ก็ต้องมีบ้างนะคะ
เขาคนนั้นเป็นใครอะไรยังไงครับ
อ่าแหมเปิดเผยเลยเหรอ <laughs> ค่ะก็
ได้ไหมพี่ปา
ค่ะก็อ่าตอนนี้ก็เป็นคนเยอรมันนะคะ ช่วงนี้ปาไปทำงานบ่อยที่เกาะสมุยนะคะไปทำเกี่ยวกับ real estate แล้วก็ไปเจอเขาที่นั่น
อันนี้คือบินไปมาระหว่างเยอรมันไทยหรือว่าไทยอยู่ไทย
ค่ะก็บินไปมา
ช่วงนี้ เออก็คือ happy ความรัก
ค่ะ
เออแต่ข่าวว่าเป็นนักธุรกิจที่ค่อนข้างจะแบบรวยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็ตอนนี้มาทำเกี่ยวกับอ่าอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะคะแล้วก็อ่าทำเพลงด้วยนะคะ
plan เพลินยังไงครับสำหรับความรักของเราในครั้งนี้จะมีจัดพิธีหรืออะไรไงไหมครับ
ไม่ค่อยได้ยินนิดนึง
จะจะมีจัดพิธีแบบว่าแต่งงานหรืออะไรอย่างนี้ไหมครับสำหรับความรักในครั้งนี้
ก็จริงๆแล้วอยากขอดูไปก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่าเอ่ เราก็ยังยังเจอกันได้ไม่นานนะคะ ก็อยากดูกันไปอีกนิดนึงยังยังไม่อยากตัดสินใจอะไร
ก็คือเน้นไปที่งานเพลงที่เราจะปล่อยออกมาอะไรอย่างนี้เนาะพี่ปาเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วตอนนี้เราเองก็โฟกัสกับงานด้วย อยากให้เพลงออกมาดีๆนะคะ ซึ่งตอนนี้กำลัง in love อยู่ทำเพลง You Melt My Heart นะคะ ซึ่งกำลังจะปล่อยประมาณปลายปีนี้ ก็คิดว่าน่าจะทำออกมาได้ดีมากๆเลย
หนึ่งร้อยล้านวิวเนาะ
หนึ่งร้อยล้านวิว
เออ อ่ะอยากให้พี่ปาฝากทิ้งท้ายหน่อยครับสำหรับผลงานครับ
ค่ะ แล้วก็อยากจะฝากให้ติดตามผลงานนะคะที่ที่ผ่านมาด้วยนะคะ เพลงสะบัดบ๊อบเธอมีค่าแต่เธอไม่มีสิทธิ์ แล้วก็เพลง You Melt My Heart ซึ่งกำลังจะออก
นะวงป๊อปอัพนั่นเองค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ประมาณหลังจากกลางปีนี้นะคะอยากให้ลองฟังกันนะคะสำหรับคนที่กำลังมีความรักนะคะ
ฉันรู้แล้วว่าเสียงสวรรค์เป็นยังไงนะคะเพราะมันเป็นเสียงดังฟังชัดแบบนี้เองค่ะขอต้อนรับสาวๆ
โอเค ขอบคุณครับขอบคุณพี่ปาพิเศษนะครับ